เล่นอะไรคะ จะเล่นทะเลเหรอะคะ เดี๋ยวรอตอนเย็นดีกว่าเนาะ รอตอนเย็นดีกว่านะคะ ค่ะ โอ้ พิรดาที่เรามาเที่ยวที่ไหนคะเนี่ย ชะอำอะคะ น้ำใสเนาะมีปูเสฉวนด้วย ทำอะไรอะลูกไม่คานลูก หืม ไม่คานลูก โอ้ เป็นไงลิสาสนุกไหม สนุกไหมคะ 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 ไปไหนอ่ะ หลักมาทำอะไรคะ ใส่อะไรนะ
อย่าเพิ่งค่ะยังไม่เสร็จเลย
สามมาเดินลุยทะเลกันไหม สาม สามไปลุยทะเลกันตาลิไป
ใส่อะไรคะ
เดินดีกว่า ไหวดิไหวเนี่ย
อุ๊ยลงอะไรคะ น้ำเหรอ น้ำอะไร เปียกเหรอ อุ้ย โอ้ขนน้ำมาเต็มเลย
ไม่พี่ดาเทใส่นี่นะ
อุ้ย
เอาไป เฮ้ย
ไอ้
ทอดไหม
ทำอะไรอะคะ ฮะ อุ้ย
ได้ ไปอีกไหมไปอีกไหม
ไม่ใช่น้ำจืด เก่งเหลือเกิน
เอากินน้ำค่ะกินน้ำแล้ว
เอาไปให้พ่อมันดู
กินน้ำแล้วเก็บมา เก็บมัน เก็บมัน
เค็มอย่าไปกิน
ลิ้นลิ้นลิ้นแล้ว
ไปนั่งเงือก โอ้โห
เอาอีกคน
โอ้โหแม่งสาบผ่าผมยาว โดนล็อกหมดแล้วโดนทรายดูด
ชอบ นอนหัวเราะอย่าไปกลัว
เป็นไงบ้างคะ
ฟันสวยนะ
เออ
เออฟันสวย
สวย ฟันสวย
เอาฝั่งแขนนะ
พี่ดาเป็นไงมั่งพี่ดาเป็นไง้มั่ง
โอ มันนิ่งเลยว่ะโอ้โหเอาฝั่ง
เอาฝั่งนู้นเลยเหรอ
พี่ดา
นู้นด้วย
เออฝั่งนู้นโอเคเอามือลง
เอ อฝั่งนู้นด้วยสาวดูฝั่งนู้นอีก
เอามือลงเอามือลงเออมือลงเออมือลงเออ
นอนเลยดูน้อง
โอ้โห
เอามือลงเร็วมือลงเร็วเอามือลง
ดิ เดี๋ยวนอนกับ โอ้โหเก่งจะตาย
เดี๋ยวไม่ถ่ายให้
เออ
ลงทะเลเลย
เก่งจะตายแม่คนเนี้ยไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
ไปล้างน้ำเลยลงทะเลเลย
กลัวเรากลัว
เออแต่บัดไปนู่นลงน้ำเลยลงน้ำ
ลงน้ำลงน้ำ
ลงน้ำไปลงน้ำ
เออ
นี่ลงน้ำคลานในน้ำไม่ได้ไปคลานในน้ำไปคลานในน้ำ
ไปล้างก่อนลงไป ไอ้ฝนพาน้องไปล้างเลย
คลานเลย
นู่นไปหาน้ำฝนไปลูก
ไปล้างตัวในน้ำไปค่ะ
มานี่แล้ว
ไปแล้ว
ตามไปแล้ว
ลิสามานี่ไป ชอบชอบชอบ มานี่มา
ผมเลย เล่นแบบ
มันไม่เคย ผมได้ข้างหลังเลย
อะไรผม